ต่อยกับใครที่พี่ใหม่คิดว่าเจ็บตัวที่สุดเนี่ย
ต่อยกับคมพยักเอาซื้อโจ๊กมานะโจ๊กมาแล้วใส่กลวยกลวยตรงมันใส่ก่อนเนี่ย
อ่า
ต่อสายมาใส่ปาก
อ่าอ่าอ่าใส่ปาก
แม่น้ำหยอดใส่
สมัยก่อนพี่ใหม่ก็เป็นมวยเข่าเนี่ยนะ
แต่ก่อนรัดเดียว ต่อยมารัดเดียว
สมัย ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอสทะเลนะครับวันนี้เรามีโอกาส ที่จะได้คุยกับอดีตยอดมวยอีกคนหนึ่ง เมื่อสักสี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ยุคนั้นก็คือเป็นคู่ปรับหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นผมก้องธรณีหลายๆคนนะจะเป็นคู่ปรับกัน ถ้าเอ่ยฉายามานี่คิดว่าแฟนมวยรุ่นเก่าน่าจะพอจำได้อยู่ฉายาของเขาก็คือขุนเข่าจอมโหดจากตาคีนะครับพี่ใหม่ฝนหลวง ลูกเสด็จเจ้าแม่พวงทองนะครับสวัสดีครับพี่ใหม่ครับ
สวัสดีครับครับ
แล้วก็อีกคนนึงก็มีดีสน้อยมาร่วมสัมภาษณ์ด้วยนะครับ
ขุนเข่าเสาทรเลข
อ่าขุนเข่าเสาทเสาทรเลขมา
ทรเลข
ลูกฟ้า
เดี๋ยวพี่ใหม่พี่ใหม่ตอนนี้พี่ใหม่อายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้ก็
หกสิบ
หกสิบห้าปีเต็ม
หกสิบห้าเต็มแล้ว
เต็มเลย
อ๋อพี่ใหม่เกิดวันที่หนึ่งมกราเลย
หนึ่งมกราศูนย์หนึ่งเลย
โอ้โห หนึ่งศูนย์หนึ่งฮะ วันดีวันดีอยู่
วันนี้
แล้วพี่พี่ใหม่มาต่อยมวยยังไงมาชอบยังไงตอนต่อย
ก็ตอนสมัยเด็กๆก็ พ่อก็ชอบดูมวยตู้ไง
อ๋อแล้วพี่น้องกี่คน
พี่น้องทั้งหมดเก้าคน
มีมีเป็นนักมวยไหม
มีเป็นนักมวยสามคน
อ๋อก็ถือว่าเป็นตระกูลกับ
มีพี่ชายเป็นนักมวยชื่อไอ้หนุ่มลูกเสด็จแม่พงทอง
ชื่อ อ๋อนี่ดังพอได้อยู่ไอ้หนุ่มลูกเสด็จแม่พวงทอง
อ่าและมีน้องชายก็ผลเหนือลูกเสด็จแม่พงทอง
อ๋อฝนเหนือก็พอได้ยินอยู่
ก็เคยต่อยช่องเจ็ดสีหมดน่ะ
อ่าแต่คนพี่นะดังอยู่มาก่อนอืม
ต่อยช่องเจ็ดสี
อ่า
ช่อง ต่อยศึกก็เคยนะตามศึกใหญ่ๆในลุมพินีก็เคย
แล้ว เออเคยเคยอยู่ผมเคยได้ยินอยู่อย่างพี่ใหม่ต่อยมวยตอนนั้นอายุเท่าไหร่
เริ่มเลยจากเริ่มต่อยจากแถวแถวบ้านนะแถวนครสวรรค์ก็ตอนนั้นอายุสิบสี่
เออ อ๋อมาเริ่มตอนโตแล้วไอ้ต้อยก็
โตแล้ว
ตอนมึงก็สิบสี่
กูอ่อนกับพี่ใหม่เขา
เออใช่แต่มึงก็มาต่อยตอนอายุสิบสี่เหมือนกันใช่ไหม
สิบสองสิบสามอ่ะ
อ๋อ
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อพี่ใหม่ก็ต่อยตอนโตเริ่มโตแล้ว
ก็เริ่มต่อยก็ตอนแรกก็ไม่ไม่ไม่ชอบหรอกไปมาไปดูมวยตู้กับพ่อ
อ่าซึมซับ
พ่อก็พาไปดูตลอดพ่อก็ชอบเล่นมวยตู้นะ
อ่า
แล้วก็ดูมันก็ซึมซับเข้าเข้าในตัวเราอะ
อ่า อืม อ่า
ตอนนี้พอดีไปเจอหัวหน้าค่าย แกเป็นนักข่าวช่องแถวตาคีไง
อ่า
อยู่กองบินสี่
อ่า
แกชวนมาต่อยมวยเริ่มซ้อมมวย
อ๋อไม่ได้ซ้อมกับพ่อซ้อมกับที่อื่น
ไม่ต้องพ่อ ช่องกับหัวหน้าค่ายมวยอยู่สังกัด
อ๋อค่ายแรกจำได้ไหม
ลูกค่ายแรกใช่ทีแรกไปสิบประสังก่อน
อ๋อศิษย์ขุนพลน้อยศิษย์พระสังค่ายเดียวกันมา ก็มีขุนพลน้อยอยู่คนหนึ่งนะแชมป์เฟสไอ
นะ
ค่ายนี้ใช้ได้นะได้ยินชื่อนะ
ตะคีนะสิบประสังตะคีนะ
เออ
อ่านั่นเอง
ก็มีขุนพลน้อยลูกศิษย์พระสังลูกพระสังอะไรนี่แหละอืม
เนี่ย อ่าแล้วก็ตอนหลังก็มาหยุดไปต่อยไปปีหนึ่งไป ไปทำเป็นเด็กอู่
อ๋อไม่ไม่ได้ต่อยเลิก
อู่รถซ่อมรถนะเลิกไป
หยุดมวยแล้วก็ไปทำอู่
อู่รถแล้วหันหลังกลับมาอีกทีมาซ้อมที่ค่ายลูกเสด็จแม่พวงทอง
อ๋อก็อยู่ค่ายเก่าก็ต่อยไปแค่ปีเดียว
ตอนนี้ก็ซ้อมเลยใช่ ตอนตัวตัวน้อยอยู่
ต่อย อืมอืม
อายุเยอะๆแต่น้ำหนักน้อย
เอ๊ะลูกเด็กแม่มงทองนี่ อยู่ตาคีฮะ
ตาคีครับ
เราเรายังเข้าใจว่าเป็นของ
อีสานเนี่ย
สมบูรณ์สวยสำอาง
อ๋อสมบูรณ์นี่เป็นเป็นผู้จัดการมาด
ของพี่ เป็นผู้จัดการอ๋อ แล้วต่อยอยู่แถวนั้นนานไหม
ก็ ประมาณสองสามปี
ก็เริ่มเริ่มมีชื่อเสียงอยู่
มีเสียงก็หาหากินหาต่อยแถวชนบทแถว
อืมอืมอืม
ซุ่มมาโน่นมั่งซุ่มมานี่มั่งอะไร
อ๋อ
พวกพาซุ่มไปกินไปต่อยสมัยก่อนมีซุ่มนะ
อ๋อ สมัยก่อนพี่ใหม่ก็เป็นมวยเข่าเนี่ยนะ
แต่ก่อนรัดเดียว
อ๋อ
<laughs> ต่อยมารัดเดียว
สมัยสมัยก่อนเนี่ยมวยมวยรัดเอวนี่ได้เปรียบนะ
รัดเดียว
แต่มาปัจจุบันนี้รัดเอวไม่ได้เลยนะตายลงเอวเมื่อไหร่แพ้
ไม่ได้แล้ว
จริงๆแล้วมวยรัดเอวเนี่ยเป็นแก้มวยเข่าโดยตรงนะ
เลยอ่ะอืม อ่าใช่
แล้วก่อนรัดเดียวต่อยหมัดรัดเดียวเดี๋ยวนี้รัดเดียวตีเข่า
อ่า
ถ้ามาเดี๋ยวนี้พอรัดเดียวนี่หมดสภาพนะ
หมดสภาพแล้วถ้ารัดเอวนะ
แพ้ทางนะ
อ่าแล้วพี่ใหม่เข้ามาต่อยกรุงเทพช่วงนั้นก็ ปี หนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดได้ไหม
ประมาณประมาณหนึ่งแปด
โอ้โหเข้า
ก่อนก่อนกูอีก
เข้าเข้ามาก่อนมึง
หนึ่งแปดหนึ่งเก้าประมาณ
ก่อนหนึ่งเก้า
หนึ่งแปดหนึ่งเก้านี่ผมเพิ่งจะ น้ำหนักประมาณสามสิบกว่าโลเองนั่นน่ะอ่า
นั่นตอนนั้นก็มาปล่อยที่ก็ร้อยปอนด์นะ
ผมผมเข้ามากรุงเทพเนี่ยยังไม่ถึงร้อยปอนด์เต็ม
ต่อย ต่อยลุมพินีร้อยปอนด์
ร้อยปอนด์ร้อยปอนด์
ใช่
ทั้งหมดร้อยปอนด์ทุกคนนะ
อ่าของกูไม่ถึงแต่กูเอาเหรียญบาทเอาลูกเหล็กทวงสมัยนั้นต้องทวงไง
ทวง ทวง
แต่พอสมัยนั้นรุ่นเด็กเนี่ยเขายังไม่ไม่ต้องแก้ผ้าช่างนุ่งเกงในนุ่งเกงในแล้วไอ้ถ้าถ้าน้ำหนักไม่ถึงก็เหรียญบาทใส่ถุงมัดผูกเชือกไว้ข้างใน
แม่
แต่มานี่ผมนี่กล้องดีเซลน้อยนี่แก้ผ้าหมด <laughs> แก้ผ้านั้นแหละ
อ่ามาช่วงหลังเริ่มโตเนี่ยต้องแก้ผ้ารุ่นนั้น
นำเกินเนอะใช่ใช่ แก้ผ้า
ตอนเข้ามาใหม่ๆยังไม่แก้อืม
น้ำหนักไม่ถึง
อ่า
ไม่ไม่ไม่แก้
แบบตอนนั้นก็ไม่น้ำหนักไม่ถึงนะก็แบบกินมาเต็มที่มาชั่งน้ำหนักกินมาก่อน
ต้องกิน มันไม่ถึงมันก็ต้อง
ใครเป็นคนแนะนำเขามาตอนเที่ยวครับ
ก็ มีฮิปโป้ผู้จัดการในกรุงเทพ
อ๋อสมบูรณ์สวยสำอางอ่าอ่าอ่า
สมบูรณ์สวนมัง ใช่แนะนำมา ก็เป็นเขาเป็นเพื่อนกับหัวหน้าค่าย
อ๋อก็เลยส่งมาให้พี่สมบูรณ์
มาผ่านสมบูรณ์ฮิปโป้
อ่า
ปีหนึ่งแปด
หนึ่งแปด
แปดหนึ่งเก้าประมาณนี้
หนึ่งหนึ่งแปดนี่ กูเพิ่งจะสิบสามเองนะ
อืม
พอจำได้ไหมชกกับใครคนแรก
อ่า เข้ามาต่อยกับใครก่อน
ไฟแรกที่เข้ามารู้
ไปแรกจำไม่ได้
โอ้โหมันนานมากหนึ่งแปด
นาน
ไปสิ่งไหนอะสิ่งไหน
ต่อยแต่มาเรียกต่อยราบเนิน
อืมอืม
แล้วตอนหลังมา ต่อยไปเรื่อยๆพวกต่อยพวกแฟนต้าพวกราชอะไร
อืมอืม
ราชศักดิ์คมพยักอะไรเงี้ยแถวแถวราบเนินแบบไม่มีตัวต่อยเขาก็ดึง
อ่า มาข้ามมาทรงชัยอืม
ทรงชัยก็ดึงข้ามมาใช่แล้วก็ต่อยทรงชัยยาวเลย
รุ่นที่พี่ใหม่เข้ามาต่อยยุคปีหนึ่งแปดนี่พี่ใหม่เคยต่อยใครบ้างพวกมวยพอมีชื่อดังๆหน่อยอ๋อเราชุนน้อย
เท่าที่จำได้
ก็มีอรุชนน้อยพอมาใช้โดนน็อกนะ
อ่าโอ้ยนี่ยุค
ไม่ไม่เอาเอาที่เจอชก
อ่าที่ต่อยมี
บางค้าน้อยสอนคุณ
มันไปก่อนหน้านั้นพวก
อ๋ออภิเดชน้อยสิทธิรันบางค้าอรุชนน้อย
อภิเดชน้อย บางครั้นี่มันมันมันหลังๆแล้ว
หลังๆตอนเป็นแชมป์
อ่ารุ่นรุ่นผมนั่นโอ้รุ่นนั้นก็ต้องผ่านในพวกพวกอรชุนน้อยพวกโรดเดชเคยต่อยไหม
ใช่ โรเดนไม่เคยต่อยอะไรลูกพระบาทอ่ะฟ้ากำรามลูกพระบาทอ่า
ฟ้าคำรามอืมอืม
โอ้มันที่หลังเลย
โอ้ปล่อยฟ้ากำรามมัน
อ่า
เพราะเข่าต่อเข่า
อืม
พอยกแรกก็จับคอกันไม่ทำอะไร
ก็นั่นอ่ะ เมื่อสมัยสัก
ดูเดือดที่สุด
สี่สิบ สี่สิบกว่าปีที่แล้วถือว่าคู่นี้เป็นคู่
คู่ติดโลกเลย
คู่ดูเดือดแบบ
ถ้าเป็นทำไมก็ติดโลกเลย
ก็สมัยก่อนต่อยกันคือคู่เนี้ยเขารู้อยู่แล้วแหละว่าฟ้าคำรามฟ้าคำรามนี่โอ้โหไหนเหนียวมวยเข่า
ไม่เข่าในเหนียว มาเจอพอหลงเข่าเนี่ย
มาเจอฝนเหลืองฝนหลวงนี่ก็ไหนเหนียวเราคิดดูว่าคนเขาจินตนาการว่าคู่เนี่ยต่อยแล้วต้องมัน
ห้ายก
แล้วก็เป็นแบบตามที่คนคิดขึ้นไปต่อยโอ้โห
ต่อยมา
เพราะมวยเดินแรกกันอยู่แล้วนี่
เพราะ
ฮะ
ช่วงนั้นผมดูแต่ผมยังไม่ได้ต่อยกับพี่ใหม่ตอนนั้นผมยังเล็กกว่า
อื ม ยังเล็กอ่ะ
ตอนที่พี่ใหม่ต่อยกับฟ้าคำรามเนี่ยผมไปดูเพราะไอ้กล้องเขาต่อยพวกฟ้าคำรามต่อยพวกพี่ใหม่ไปแล้ว
ใช่ใช่
ดูดูดูต่อยมวยดู
น่ะผมผมไปดูโอ้โหต่อยกันมันมาก
หนึ่งในตำนานมวยเข่าคนนึงเลย
อ่าพี่ใหม่นี่ก็ถือเป็นหนึ่งในตำนาน
ก็ เจอพวกตามช่องสามอะไรมันก็ประกาศบ่อยโอ้ทำไมมวยเข่านี่ต้องสมัยก่อนต้องฝนหลวงใน
อ่าเนี่ย
ดีเซนน้อยอะไรเงี้ยพูดบ่อย
ก็ต้องคือถ้ามวยเข่าต้องมีติดฝนหลวง
ดีเซนน้อย
แต่ฟ้าคำรามยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
ฟังมา
ต้องเอา
อืมฟ้าคำรามแต่ทุกคนรู้ว่าเข่าดุอยู่อืม
ครับ ยกแรกมาก็เหมือนงัวกระทิงนะ
อ่าชนกันเลย
วัวชนกัน
<laughs> หัวชนกันเลยนะอืม
ใช่ใช่ งัวกระทิงเลย
อ่าแล้วมีต่อยใครอีกไหมที่พี่ใหม่คิดว่าต่อยแล้วประทับใจอ่ะที่ชนะแล้วประทับใจ
จักรวาลกิตศักดิ์จักรวาลที่ชิงแชมป์ไง
อ๋อได้แชมป์จาก พี
จักรวาลแชมป์บ้างชิงชิงแชมป์บ้าง
่จักรวาลอ่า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 อ๋อชิงแชมป์ว่าง
นั่นแหละ โอ้มัน
เป็นแชมป์กี่รุ่นครับเนี่ย
รุ่นเดียวครับ
ร้อย
สิบห้าปอนด์จุนเดบันตั้ม
อ๋อจูเนียร์แบนตัมแสดงว่าพี่ใหม่ได้ทีหลังผมเพราะผมเป็นคนแรก ผมชิงกับสิงห์ทองประสบชัย
อืม อืม
แล้วผมก็มาสละมาชิงร้อยยี่สิบหกจากร้อยสิบห้านะ
อืม
ผมก็มาชิงร้อยยี่สิบหก
ข้ามร้อยยี่สิบหกเลย
ก็ร้อยสิบแปดไอ้กองเป็นแชมป์
อืม
ร้อยยี่สิบสองอามินกาเดเป็นแชมป์เขาไม่ยอมป้องกันกับเราเสียส่งไม่สู้
อืม
ก็เลยต้องขึ้นมาชิงร้อยยี่สิบหกก็โดดข้ามมาสองรุ่นนะ
ผมเสียแชมป์ร้อยสิบห้าเท่ดีเซนน้อย เสียสามารถผมก็เสียแชมป์ร้อยสิบห้าปอนด์ให้กล้องธรณีนะ
ไอ้กองตอนนี้
เพื่อนนี่นะ เนี่ยเสียแชมป์ไอ้กล้องเนี่ยไอ้กล้องธรณีพยัคฆ์อรุณเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่า เอฟ ซี คิดว่าสามารถมาทีหลังจริงๆแล้วผมพูดให้ฟังว่า พี่ฝนหลวงเนี่ยเขาไม่โต
เขาเป็นมวยเล็ก
ไม่มวยเล็ก
ไม่เด็ก
ไม่เกินร้อยสิบแปดน่ะ
ประมาณนี้
แต่ว่ามวย
ต่อยก็มาเฟืองร้อยสิบแปดป่ะอ่านั่นน่ะขึ้น
ใช่ใช่
มวยที่ว่าอย่างสามารถหรือว่ากล้องธรณีเนี่ยจะผ่านขึ้นไปก็ตกเจอเขาทุกคน
ก็พวกนี้เหมือนเป็นบันได
บันได
ใครผ่านไปได้ก็คือต้องเก่ง
ภาษามวยภาษามวยเรียกบันได
บันไดไป
เพราะเนี่ยสมัยก่อนต่อยหมดวิ
ด่านด่าน
ได้
วิษณุพร บังคาน้อยพวกโอ้โห
ได้ เออไม่สุนพรก็เคยต่อยชนะมาชนะ
เคยต่อยอืม
ใช่
ไอ้ดูต่อยยากไหม
ไม่ยาก
แต่ผมว่าผมเจ็บผม
ใคร
ไอ้ดุไอ้ตุ๊กไอ้ตุ๊ก
ไอ้ตุ๊กไอ้ตุ๊กเราก็ดูไม่ค่อยยากนะไอ้ตุ๊กก็เรา
ไม่ยาก
มันเก็บมันเก็บอาวุธเก่งนะกูดู
ดู
เก็บลูกพอพอจับนายที่อยู่
เออมันแพ้ในไอ้ตุ๊กแพ้ใน
แบ็ค ไง
อ่าอ่า
พอจับนายนี่อ่อนเหมือนงูเหลือมนี่งูเหลือมเจออะไรปึก
อืมอืม
เชื่อด้วย
ปอกกล้วยเชือกกล้วย
อืมอืมอืม แล้วพี่ใหม่
มันแพ้ใน
ต่อยกับใครที่พี่ใหม่คิดว่าเจ็บตัวที่สุดเนี่ยมี
ก็มีที่ราชดำเนินต่อยกับคมพยัคฆ์
คมพยัคฆ์สอบุญ
เชื่อไหมผม
สบุญฮิรันเหรอ
ต่อยเสร็จนี่
เออกูมัน
กลับไปนี่ผมนั่งกินข้าวไม่ได้นะ
อ่าอ่าอ่า
นั่งห้องน้ำไม่ได้นั่งนั่งยองไม่ได้
เออ
มันได้ขามันตึงโดนเตะขา
อืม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 
แล้วก็ปากนี่เบอร์หมดแตกหมดข้างในนี่กินข้าวไม่ได้
โอ้โหแสดงว่าไฟนั้นเจ็บเลยอ่ะ
มัน เจ็บมากที่สุดต้องทำอะไรมาก
อ่า
เอาซื้อโจ๊กมานะโจ๊กมาแล้วใส่กลวยกลวยตรงมันใส่ก่อนเนี่ย
อ่า
ต่อสายมาใส่ปาก
อ่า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 ใส่ปาก
โอ้โห
แม่น้ำหยอดใส่
<laughs> อ๋อขนาดนั้นเลยเหรอ
เรื่องจริงนะ จริง
โอ้โห
อ้าปากไม่ได้เลย
แล้วนี่
ปากแตกแล้วผม
สมัยก่อน เขาจะมีประวัติศาสตร์อยู่คนอย่างฝนหลวงเนี่ยถ้าไม่แตกคือไม่ใช่ฝนหลวง
คุณข่าวนับเปื่อย
คุณเขาคุณเขาหน้าเปื่อยไอ้ไอ้นี่มายุคสอง
เฮ้ยแต่แต่ดีเซนน้อยไม่แตกนะไม่แตก
แต่
แตก
ประเด็นศึกผมแต่งสองครั้งประเด็นศึกกับเขา ไอ้ของศักดิ์
อย่างฝนหลวงเท่าที่ผมเคยรู้มาว่าแตกจนแบบเคยชินไม่ต้องมานอนเย็บนั่งเย็บเลยใช่ไหม
ใช่สิบเอ็ดเข็ม
อืม
ข้างไอ้สิบสิบห้าเข็มนี่ข้างนี้เจ็ด ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้สี่ตรงนี้เจ็ดข้างนี้เจ็ด
สิบเก้าเข็ม
สิบเก้าเข็มทีเดียวเย็บกันเขาบอก เขาไม่ทำอะไรเขาเข้ามาก็ฟันเชึกเชึกมันก็แตกสองข้างอะไรนะ
เออก็ใคร
ผาดำลูกบางบ่อ
ผาดำเลยโอ้โห
ผาดำลูกบางบ่อ
โอ้โหตอนนี้ศอกคม
เอาแล้วเรายอมแอดนะตอนไหนเด็กมันยิงเชี่ยวใจแอดเลยนะ
ยอมตอนนี้
อู้ศอกคมจริงๆ
อันนี้ศอกคมจริงผาดำลูกบางบ่อพวกนี้เคยต่อยกับพวกไอ้กองหมด
เขาก็ไม่ไม่ฟันแบบเหมือนเราแบบฟันทั่วไปมันเขามาโจ๊ะโจ๊ะแล้วก็บังอยู่ตรงนี้มันก็โดนข้างหูนะ
เออไม่ได้ฟันเฉียงนะ เออ
จังหวะมันโยนนี้ไปนะ
พี่พี่ใหม่ต่อยใครคิดคิดว่านักมวยที่ต่อยยาก
สามารถนี่แหละ
ไม่เอาไม่ต้องคิด
ตอนแรกโอ้ขึ้นไปจะทำไงเนี่ยจะเข้าติดหรือเปล่า
ไม่แต่ตอนนั้นเราเราเด็กไงเราเพิ่งขึ้นมาต่อยก็
เออ
รู้สึกต่อยพี่ใหม่จะร้อยสิบสิบ
สิบแปด
ไม่ไม่ใช่เพราะตอนนั้นผมยังไม่ถึงร้อยสิบห้าเลย
สิบแปด
เหรอ
สิบแปดสิบแปดปอนด์
อืม
แบนตัมเวท
อืมอืมอืม
จำได้จำได้สิบแปดร้อยสิบแปด
อ๋อ
เพราะว่า ตอนนั้นก็ต่อยเริ่มเริ่มปล่อยน้ำหนักจากสิบห้ามาเสียแชมป์ไม่กล้องพันธนีนะก็เลยปล่อยน้ำหนัก
อ่าอ่าแล้วก็ปล่อยขึ้นมาอืมอืม
ใช่ก็มาเจอสามารถ
อืม
ศึกทรงชัยเนี่ย
สุขวันทรงชัย
ใช่โหคนล้นหลาม
อืม
คน
<laughs> เฮ้ยคนเยอะสมัยก่อน
ตอนนั้นก็วิจารณ์นะดีเจนั้นก็วิจารณ์ว่ามันจะเข้าติดไหมสามารถจะหนีรอดไหมอะไร
อ่าอ่าอ่าแต่กูกูกลัวกูกลัวเหนื่อยมากต่อยกับพี่ใหม่เพราะเราเห็นอยู่โอ้ยถึงตัวถึงตัว
มันจะไล่โจรหรือเปล่า ก็ วงการข่าวเขาคุยนะคนนักข่าวบอกมันจะไล่โจรหรือเปล่า
อืม
มาจะหนีรอดไหมไอ้ใหม่จะเดินไอ้ฝนหลวงจะจับคอสามารถได้ไหม
อืม
สรุปแล้ว เข่าเชือกครับ <laughs> ก็โดนรอยเข่าเชือก
ก็คือตอนนั้นพี่พี่ใหม่เขาเหมือนเป็นบันไดแต่เขาชื่อยังดีอยู่นะ
อืม
ระดับตอนนั้นต่อยประมาณเป็นแสนไหม
แสน ตอนต่อยก็สามารถได้แสนหมื่น
แสนหนึ่งหมื่น
ปีปีปีสองสี่คิดดูเท่าไหร่
อ่าอ่าอ่าแสนแสนหนึ่ง
ถ้าเป็นสมัยนี้เนาะ
ที่ที่ฮอตสุดๆใช่ตอนต่อยกับหมกเฟืองไหม
หมื่นปีสองสี่
ก็น่ะสามารถมาเฟืองในอะไร
มาเฟือง ก็เนี่ยยุคนั้นแหละ
ดูในสองสี่เนี่ย
ก็คือกูชนะพี่ใหม่ไปแล้วแล้วพวกพี่ใหม่เขาก็ทำฟอร์มขึ้นไปชิงแชมป์ก็มาเฟือง
ฮอตสุด อืม
แล้วไปโดนมาเฟืองน็อกยกสอง
ดูกูดูกูดู
อ่าดูใช่ไหมยุคนั้น
ยกหนึ่งมั้ง
ยกสอง
ยกสอง
ยกสองยกสอง
ยกสองเออออกมาหนีเดินแล้วปั้นครับมัน
อืมอืม
กะเราก็กะบังบังงี้
เออไปอย่างเงี้ย
บังหน้าอย่างงี้มันมาสอยดาว
เนี่ย
งัดอืม
เอาประกัน
ถามหมัดมัน
อืม
โอ้โห
เลย
โอ้ยมันอะไรอะไร
แล้วนักมวยในขวัญดวงใจของพี่ใหม่มีไหม
โพไซทิมเลิศคนบ้านเดียวกันแหละอ่านี่แต่แพ้นี่แพ้ดีเซน้อย
อ๋อนี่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  อ่าไม่ไม่นี่เขาก็โพไซขวัญใจเขาเลยอ่า
อ่า ก็แบบว่ารุ่นไม่ต่างคนตะกี้ด้วยกัน
อ๋อคนตาคีด้วยกัน อ่าอ่าอ่า
ก็แบบ เราก็ทำนองเอกลักษณ์เดียวกันนะมวยเข่ามวยบ้านเดียวกันนี้
อืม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 
อ๋อแล้วอยู่ที่ที่เดียวกันพี่โบ
แล้วโพไซก็อยู่แถว
ตาคี
ก็ตาคีด้วยกัน
อืม โดยส่วนตัวก็รู้จักกับพี่โพอยู่ไหม
อยู่รู้จัก
รู้ใช่ไหมเออเออเออ
ก็แต่ว่าอยู่คนละค่ายเนาะ
อ่า
แต่รู้จักเจอเคยเจออยู่
พี่ใหม่สมัยต่อย ค่าตัวสูงสุดเนี่ยเคยได้มากเท่าสูงสุดเลยนะ
ตอนต่อกับมานั่นแหละ
หน้าสูงสุดอะ
ได้แสนหนึ่งหมื่น
แสนหนึ่งหมื่นแบ่งแบ่งเท่าไหร่ตอนนั้น
แบ่งแล้ว
แบ่งแล้ว
อ่า
อ๋อ
โอ้โหก็ ต้อง
สองแสน
ไม่ไม่แน่อ่ะหัวหน้าอาจจะใจดีแต่เรา
เออ
หัวหน้าแบ่งเท่าไหร่เราไม่รู้ไงถ้าถึงมือแสนหนึ่งหมื่นนี่
เอ้ยนี่
ก็ต้องมีแสนสองแสนหนึ่งสองแสนสอง
ไม่ไม่ต้องคุยรู้หรอกว่าทุกครั้งที่ตามธรรมชาติเนี่ยหัวหน้าหักครึ่งไหม
ก็ผู้หัวหน้าหัวหน้าก็มาสักสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ถึงว่าไม่หักครึ่งเพราะ
อืม
ไปแบ่ง
มันชนะถึงสองแสน
อืม
ไปแบ่งผู้จัดการ
ไม่
หัวหน้าแบ่ง
แล้วพี่ใหม่ซ้อมไหนตอนต่อยกรุงเทพนี่มาซ้อมซ้อมที่
ก็จะซ้อมที่ตะคีตะคีแล้วก็
นครสวรรค์เออที่ตาคี
อีกประมาณเจ็ดบางก็จะเข้ากรุงเทพ
อ๋อ
ก็มาคุมหัวหน้า
มาซ้อมที่ค่ายไหนอะค่ายใครค่าย
ครับไป
อิปโป้
ฮิปโป้เกตเกตโยธินนะ
อ๋อเอกโยธินเอกโยธิน
เกตเกตโยธิน
เออเกียรติโยธินสมศักดิ์น้อยเกียรติโยธิน
เกตโยธิน นั่นแหละ
นะผมเคยต่อยกับสมศักดิ์น้อยอยู่
เสียดายนะไม่ต่อยกับไอ้หำมันลงทุนเลยนะ
ก่อน
ครับ
แต่ถ้า
นี่พี่ใหม่เลิกก่อน
ลุกมันรู้มันคนละยุคแต่ถ้า
เลิกก่อนเลิกก่อน
อืม
พูดว่าต่อยต่อยได้กันโอ้โหมันชิบหาย
โอ้โห ก็เหมือนกับฟ้าคำรามกันนี่แหละเออ
พนมตัวเล็กแต่มันไม่ใช่
นะเพราะทางเดียวกันเลยนะ
แต่ไอ้หำมันมันดังขึ้นมาช่วงสามศูนย์สามหนึ่งมันมาต่อยกู
หา
นี่เขาโดนแล้ว
ปีสามสามหนึ่งนี่เขาเลิกแล้วเขาเลิกตั้งแต่
เลิกแล้ว
หามนาหามมันจะลูกไถนานะ
ไม่ใช่นาหำปั้นเลย
ไม่ไม่ไม่ไถนามัน
อ๋อ
ไอ้พนมตัวปั้นเลย
เบียดถึงตัวถึงตัว
ไอ้พนมตัวนี่นะไม่ใช่นะ
อ๋อ เอ๊ะอะไรชอบไถนาเก่ง
วิด วิดไล่แตกเลย
นั่นน่ะผมก็ต่อยสไตล์เดียวที่ผมต่อยกับพี่ใหม่นั่นแหละเข้ามากูทีบกูแยบ
<laughs> ทีเดียว
<laughs> ยับยับเดี๋ยวเผลอกูต่อยอืม
จับทางไม่ถูกมากเลย
จับไม่ถูกไม่ถูก
ก็ก็ฝนหลวงกับไอ้หามาทางเดียวกันเหมือนกันเลย
ทางเดียวกันทางเดียวกัน
เหมือนกันเลย
แต่แต่บอกได้คำเดียวนะ
เออ
ต่อยก็สามารถนะต่อยมากนะ
เออ
ไม่เหนื่อยเลยได้เงินฟรี
ไม่เหนื่อยไม่เจ็บ
<laughs> ไม่เจ็บไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เจ็บ
ไม่เหนื่อยไม่เจ็บอืม นักมวยที่ต่อยกับพี่ส่วนมากจะพูดเสียงเดียวกันว่าไม่เหนื่อยไม่เจ็บ
ไม่เหนื่อยไม่เจ็บ ได้เงินนี้นี่นี่ เพราะว่าข้ามข้ามไม่ติด
พี่พี่ใหม่ต่อยมวยเคยโดนไล่ไหม
เคยไงเดินทิ้ง จำไม่ได้ต่อยใครโดนไล่ลง
ที่ไหนในกรุงเทพหรือว่า
กรุงเทพเนี่ย
เนื้อ
ล้มไหม
ไม่ล้ม
ไม่ล้มอ่ะ
แต่ว่ามันตอนใหม่ซ้อมตอนนั้นมาซ้อมอยู่กรุงเทพแถวหมู่บ้านจันยาแถวแถวปากเกร็ดเนี่ย
อืมอืมอืม
ตอนนั้นย้ายหัวหน้าค่ายย้ายค่ายมานี่ยังไง
ของใครของสมบูรณ์อ๋อลูกเสด็จแม่พวงทองย้ายมาอยู่กรุงเทพ
ย้ายไปกรุงเทพ อ่าย้ายไปกรุงเทพ ตรงหมู่บ้านเมืองทองตรงปากเกร็ดอ่ะ
อ่าเมืองทองปากเกร็ด
นั่นน่ะนั่นน่ะ
อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยบอก เอฟ ซี ให้ฟังว่าส่วนมากเลยนักมวยเข่ามวยบางทีก็ไม่ล้มเนี่ยจะโดนไล่ลงเพราะอะไรครับเพราะมวยเข่าเนี่ยถ้าซ้อมไม่ได้ซ้อมเนี่ยจะชกไม่ได้
อืม
เพราะมันต้องมวยมวยใช้แรง
ถ้าร่าง ถ้าร่างกาย
ใช่ใช่พลัง
ถ้าร่างกายไม่ดีชกไม่ได้
ไม่ดีเนี่ยมวยเข่าเนี่ยมันจะงุ่มง่ามเลย
มันไม่เหมือนกับมวยฝีมืออย่างสามารถเนี่ยไม่ซ้อมก็ต่อยได้
อืม อืม
เพราะเขาจะไปโอโต้อย่างนี้
ต้องต้องซ้อม
อย่างผม ต้องซ้อม
ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
ซ้อมซ้อมเกินร้อย
อืมต้องร้อยแล้วซ้อมซ้อมไงซ้อมซ้อมเหมือนกันไหมปั้มยังไงสมัยพี่ใหม่
พวกใช้แรงงานอ่ะ ปั้มดี
ปั้มเป็นยกหรือว่าเป็นปั้ม
ปั้มมันยก ปั้มมันยกแล้วก็สลับ
อ๋อยกละกี่นาที
เข้ามาทีละคนทีละคนเงี้ย
อ่าอ่า
ก็ประมาณเก้ายกสิบยกต่อละวัน
สมัยก่อนเราต่อย
ปั้มปั้มอย่างเดียว
เราเมื่อก่อนเราก็ปั้มเป็นยกนะ
อืม
ยกหนึ่งห้านาทีเงี้ยอ้าวสามยกสี่
โอ้โหยก
ปั้ม
ยก
แล้วทีละปั้มเป็นชั่วโมง
อืมไอ้
ชั่วโมง
อันนี้มันยก
นี่ปั้มเป็นชั่วโมง
ก็ ซ้อมแล้วก็เปลี่ยนคนแล้วเปลี่ยนคนเรื่อย
อันนี้อันนี้ไม่มีเปลี่ยนคนที่ลุมเลย
ๆลง
เออสามคนลุมเลย
นั่นน่ะอย่างนั้นแหละ
เนี่ยลุมแบบไหนป่ะปั๊มนี้ปั๊บพอหลุดปั๊บนะพุ่งเลย
ไอ้นี่หลุดไอ้นี่หลุดไอ้นู่นเข้า
นั่นแหละสไตล์เดียวกันแหละก็อยู่บนเวทีหมดอยู่บนตู้เวทีซ้อมอย่างนี้ใช่ไหม
อืมอืม อ่าอ่าลุมลุม อืมอืม
แล้วก็ยืนรอไง
เดี๋ยวไม่
ไอ้นี่ออกไอ้นี่เข้าเนี่ย
ไม่มีเพราะว่าหลุดปั๊บแล้วเดินเข้าไปลุยได้เนี่ยแม่งพุ่งฟ้าพุ่งฟ้าโอ้เรียกว่า ยืนดูคอนเสิร์ตไม่ต้องไปตีตั๋วนั่งอ่ะ
อืม
ใช่
<laughs> ไม่แล้วพี่ใหม่เลิกมวยปีไหนตอนตอนพี่ใหม่เลิกอ่ะ
ตอนอยู่กรุงเทพตอนตอนกรุงเทพก็ประมาณสองห้าสองหกประมาณนี้
อ๋อเลิกประมาณปีนี้ใช่ไหมอืมอืมน่าจะ
แล้วก็ แล้วก็จะไปเดินสายต่างจังหวัดสักไม่ไม่กี่ครั้ง
อ่าสมัยตอนพี่ใหม่ต่อยมวย มีเงินเก็บไหมค่าตัวเขาจ่ายเต็มมีเงินเก็บไหม
ก็มีอยู่ แสนกว่าบาท
ตอนเลิกอะนะ
อืม
อ๋อมีซื้อที่ดินซื้ออะไรไว้บ้างไหม
ก็ ก็เลยไม่มีก็เลยมาซื้อบ้านกรุงเทพเนี่ย
อ๋อก็แล้วก็เลย
อยู่อยู่ปัจจุบันทุกวันเนี่ย
ก็เลยเข้ามาอยู่กรุงเทพเลยตั้งแต่ปีสามศูนย์ประมาณสามหนึ่งอ๋อ
เออใช่ สามหนึ่งสามศูนย์สาม
แล้ว
สามศูนย์สามศูนย์มาก
อ่าแล้วมาแล้วลูกกี่คน
ลูกสองคนครับสองคนมาก
ผู้หญิงผู้ชาย
คนคนโตผู้หญิงคนเล็กผู้ชาย
โตหมดแล้วอะ
ไอ้คนเล็กนี่อยากให้มันต่อยมวยไม่ยอมต่อย
อืมอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นจะให้มันชกอยู่แต่เมียบอกไม่ชอบ
อืม
โยกเดี๋ยวเดี๋ยวที่เกดเห็นแผลแตกแบบพ่ออีก
เดี๋ยว พ่อเห็นพ่อแตกแล้วกลัว
ตอนนั้นไปต่อยสำโรงไงเสะต่อยสำโรงแตกแล้วแบบแฟนดูที่บ้านตอนได้ลูกคนโตไง
อ่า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 
ดูทีวีอยู่ เขาบอกโหแตกไม่เอาแล้วแม่ลูกชายต่อยแล้วยังไงก็ไม่ต่อย
ไม่ให้ลูกต่อย ไม่แล้วอีก อีกอีกอย่างหนึ่งพี่ใหม่ก็ไม่ได้คุกคีกับมวยด้วย
ใช่
ก็ทิ้งไปเลยลูกมันก็เลยไม่ได้ไม่ได้
ห่าง
ไม่ไม่ไม่ฝึก
ซึมซับ
ห่าง
ปาก
ไม่ไม่ไม่ซึมซับอืม
ไม่อยู่ในวงการใช่
อ่า ตอนนี้ก็มีหลานมีอะไรหมดแล้วไหม
มีหมดแล้ว
อ๋อ
คนโตได้ลูกคนหนึ่ง หลานคนหนึ่ง
อ่าอ่า
คนเล็กหลานสองคน
อ๋อแล้วได้ข่าวว่าไปทำ ไอ เป็นหัวหน้ากาดอยู่มาบุญครอง
อ๋อก็ ไอ้หนุ่มไปอยู่ก่อน
พี่ชายอะนะไอ้หนุ่มเสด็จลูกเจ้าแม่พวงทอง
ไปอยู่ก่อนแล้วก็เลิกมวยไปอยู่ก่อนใช่
ไปทำก่อน
ก็ไปอยู่เป็นยามอยู่มังกรสามสิบเอ็ดปี
ทำจนเกษียณนะนะ
ยาม ต้องเสียเลย
โอ้โห ก็ตอนนั้นก็ยังพออยู่ได้ก็
อยู่ได้ก็ทำไปเลย
อยู่ได้ก็เลยไม่ได้ยุ่ง
เขาบอกว่าทำผู้ยินชื่อว่าไปทำงานเดินไปเที่ยวบางหอจริงๆหน้าตาผมจะไปหานะ
ไม่ไม่ผมก็รู้นะแต่ผมไปแล้วผมไม่รู้
แต่หาไม่เจอ
ไม่เจอ
จะไปเจอยังไงมันใหญ่อะเราก็รู้
เออไปหาเจอ
ใหญ่
ว่าเออพี่ใหม่เป็นหัวหน้ากาดอยู่มาบุญครองแต่มันก็ใหญ่อะไปหาไม่เจอหรอก
เออ
หายาก
อืมอืม
เออหายาก เออเรามาพูดถึงตอนนี้ทุกวันนี้ยังดูมวยไหมครับ
ดูช่องเจ็ด
ดูนะ มีความรู้สึกไงระหว่างยุคก่อนนั้นน่ะ ที่สมัยพวกเราต่อยเนี่ยนะตอนนี้มันแตกต่างกันยังไงวะ
โอ้ เดี๋ยวนี้มันแตกต่างเยอะ
เราลองยกตัวอย่างให้ฟังหน่อย
เราเราคิดว่าเราหน้าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาน่าตัดสินแบบว่าให้คะแนนทุกยก
อืม
แล้วบางคนเดี๋ยวนี้ทุกปัจจุบันนี้รู้สึกว่าให้สามสี่ ยกห้านี่ก็ไม่ต้องดูนะ
อืมอืมอืม
สมัยก่อนมันให้ห้ายกนะที่เราต่อยสมัยก่อนที่เราต่อยในมาดเราให้ห้ายก
อืมอืมอืมห้ายก
กรรมการให้ห้ายกแล้วไม่มีเต้นแบบนี้หรอก
อืม
เดี๋ยวนี้ พอสามสี่ต่อยกันจะห้ายกห้าก็เต้นวิ่งหนี วิ่งหนีเป็นกระรอกเลย
แต่ แต่พี่ใหม่ก็ยังดูพวกมวยทีวีไอ้ทีวีสีดูยังดูอยู่ใช่ไหมก็ยังติดตามอยู่เรื่อยๆ
ดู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 เรื่อยดูช่องช่อง ติดตามเรื่อย
แล้วสาเหตุเพราะอะไร พี่ใหม่ถึงไม่เข้าวงการมวยไม่
เออเนี่ยเพราะอะไรเพราะอะไร
ไม่ยุ่งไม่สอนไม่อะไรเลยเนี่ยเพราะอะไรเออเนี่ย
ไม่มีสาย อยากเข้าอยู่
อ๋อ อ๋อไม่มีสาย
ไม่มีสาย
เอาแล้วหัวหน้าค่ายเก่าลูกเสด็จแม่พวงทองเขาเลิกทำเลยพอพี่ใหม่เลิก
เลิกเลิกทำก็เลิกเลยมีอยู่คนเดียวดังในค่ายคนเดียว
อ๋ออืมอืมพอ พี่ใหม่เลิก
ถ้าก็ยังทำอยู่ก็โอเคนะ
ถ้ายังทำอยู่เราคงได้ได้เข้ามาคุกคีอะนะ
ใช่เขาไม่มีสายในวงการเนี่ยเพื่อน
ไม่แล้วอย่างเงี้ย ตำพวกเขาเรียกอะไรวิชามวยเข่าเนี่ยนี่เขาก็ตีไม่เหมือนไม่เหมือนใครด้วยนะ
หายไปเลย โหนโหน
อ่า
เข่าโค้ง
อ่าเนี่ยเขาตีคือก็คือเหมือนกับว่าตรงนี้
โอ้โห
เสียเข่าโค้งอ่ะความหมายคือว่าผู้ผมเนี่ยเวลาใจผมแทงกันตรงแต่พวกนี้จับปั๊บแล้วโค้งโค้ง
มัน
โครงเขา
ตีลำตัว
อืม
อืมซี่โครงตีซี่โครง
เหน็บไปเรื่อย
ตีใส่โค้ง
อืม
หายไปจริงๆน่าเสียดายนะถ้ามีโอกาสก็น่าจะเจอมาสอนเด็กๆได้
เนี่ยเออเข้ามา
ไม่
ใกล้ๆนี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาสิบนาที
เมื่อเช้าก็เมื่อเช้าก็สอนหลานที่ค่ายมวยสามารถไปแล้ว
เอ
อ๋อ
อไม่วันเดียวเนี่ยวันเดียวมันอาจจะไม่เก่งหรอกต้อง
บอกบอกวิชา
เอาเรา
ซึมหลายๆวัน
บอกบอกหลักการ
พี่ใหม่ทำ อยู่สองคนตายายชวนมานั่งทำกับข้าวมานั่งกิน
มาเลยมากินเลยสบาย
พอที่นี่ก็มานั่งมันไม่ไกลสิบนาที
ได้ สิบนาทีสิบ
ตาพี่ใหม่ว่างแวะเข้ามานะให้
อืมครับ
เพราะว่าเรามาเยอะพวกนี้
ให้แฟนมวยเนี่ยเขาหายคิดถึงหน่อยเขาอยากเจอมาก
มวยต่อไป
แฟนคลับพี่ใหม่ก็เยอะอยู่นะทุกคนถามฝนหลวงไปไหนอยากเจอแม่เอาที่เพิ่งตามตัวเจอ ก็เจอได้เกือบหลายเดือนแล้วแต่ก็นัดกันมาหลายเดือนแล้วแหละ
หลายรอบ
อืม
วันนี้ลูกมาจากวิโดมั่งอะไรเงี้ยใช่
อ่าช่วงหลังนี่ ก็ที่นั่นเพราะไอ้กองเขามีเบอร์ก็เลยได้คุยกัน
คุยอะไร
อืม
มากก็ชวนมาบ่อย ผมว่าว่ามาเจอมากดีเซน้อย
เพราะว่าบางทีพวกเราเนี่ย
อืม
เลิกมวยไปแล้วเนี่ยอย่างสายเลือดนักมวยก็เหมือนกัน
สัมพันธ์นะ
รุ่นพี่รุ่นน้องมันนับถือ
สัมพันธ์นะ
อ่าแล้วตรงนี้
มันอาจจะมีช่องทาง
ตรงนี้พี่ใหม่ดูมันมันมีแต่พี่น้องกันทั้งหมด
มันอาจจะมีช่องทางให้เราเดินไปข้างหน้าได้
ไอ้พวกน้องมวยไอ้ปงไอ้แป้นอะไรพวกนี้อยู่นี่หมดพี่พงพี่พองอ่ะผมอยากให้ก่อนจะจบเนี่ยผมจะให้พี่ใหม่ ฝากอะไรกับนักมวยรุ่นใหม่หน่อยว่าวิธีการต่อยมวยการเก็บมวยอยากดังต้องซ้อมยังไง อยากจะเป็นยอดมวยคนยอมรับต้องทำตัวยังไง
วิธีการเหรอหนึ่งมันต้องอยู่ที่ใจตัวเองเนี่ยใจ
อืมอืมอืม
ว่าเรารักไหม
อ่า
รักวิชานี้ไหม
อ่า
ถ้ารักวิชานี้เราก็ต้องมุ่งมั่น
อ่า
ไม่ย่อท้อ
อืม
ไม่ย่อท้อจริงไหมเพื่อน
อืม <laughs> ใช่ครับผม
<laughs> จริงไหมน้อง เออมันต้องไม่ย่อท้อมุ่งมั่นว่ากูว่าต่อยตอนเนี้ยต่อยมวยเนี่ยต้องเป็นแชมป์ไม่ได้ตั้งไว้เลยเหมือนเราต้องจบปริญญาให้ได้
อืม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 
ตอนที่
ต้องมีอนาคตวาดภาพไว้เลย
ตอนที่ผมต่อยใหม่ๆนะผมก็พอต่อยมวยเริ่มต่อยมวยว่า ถ้าต่อยมวยแล้วมาทางนี้เราต้องเป็นแชมป์ให้ได้
เป็นแชมป์ไม่ได้
ไม่ว่ารุ่นไหนก็ต้องรุ่นนั้นให้ได้
อืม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 
คนเรามันต้องมี จินตนาการไปนะจะได้ไม่
อย่างที่ใจ ไม่ย่อท้อ
อืม
เจ็บเจ็บก็บอกไม่เจ็บในใจ
อืม
<laughs> อย่าไปร้องโอ้อาอยู่บนเวที
อืม ไม่ได้ไม่ได้
แล้วก็ บอกตรงตอนนี้ให้ต่อยมวยให้สมราคา
อืม
ที่เขาอยากคนอยากดูเราแล้วก็ เราต้องการต่อยเต็มที่
อืม
คือสร้างศรัทธาตัวเองนะ
อนุรักษ์อะไรแม่ไม้มวยไทยไว้
ครับ
ไม่ใช่โอ้โหวิ่งหนีแบบดิกระนาด <laughs> จริงไหมมาด
อืม อืม อ่าอ่า
มาดเราคิดอย่างนั้นไหม
ก็จริงๆแล้วก็คิดต่อยเออมันต้องให้
ผมว่ามัน
ให้ ให้คนดูเขาประทับใจอืม
อย่างมาดทำไมอย่างมาดสมัยก่อนหนีหนี
อย่างผมผมไม่ใช่มวยเดิน
หนีก็ยังต่อย
แต่ผมไม่ได้หนีนุนผมยืนใกล้ๆออกนิดนึงเข้ามาผมถีบแยบออกหลบ
ไม่ได้หนีแบบนี้ ใช่ หลบหลบอะไรใช้สายตาหลบ
ผมไม่ได้วดหนีเต้นวน
อันนี้วิ่งหนีแบบ
อืม
เป็นลูกลูกระนาดตรึดตรึดตรึด <laughs> มันก็ตีแบบระนาดนะ
มวยถอยเนี่ยนะมัน กับมวยหนีเนี่ย เราต้องแยกกัน
ใช่
พอถอยแล้วเนี่ยเอาแต่ว่าถอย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 ไม่โต้ไม่ออกอาวุธเนี่ยมันใช้ไม่ได้มันก็เรียกว่าคุณไม่พร้อมที่จะเป็นนักมวย
อืม
ใช่
อืม
แต่ยามาเนี่ยมันถอยใช่แต่ถอยเนี่ยเขาออกเขาออกออกอาวุธสกัดมึงออกอาวุธนะนั่นคือศิลปะมวยไทยรูปแบบนึง
ถอยออกอาวุธ ออกอาวุธ มี ใช่
ซึ่ง สภาพร่างกายเขาไม่สามารถที่จะเดินแลกกับมึงได้
ไม่ได้ไม่ได้เราพวกแรงน้อย
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมวยไทยเนี่ย
แรงน้อย
มันเป็นการต่อสู้การต่อสู้ตรงนี้นะ มันต้องมีสมองแยก เอาตัวรอดป้องกัน
มันก็มีอยู่สองอย่างมวยจะใช้สมองหรือจะใช้กำลัง
ไม่ใช่ว่า
เขาว่า
เนี่ยมีอยู่สองอย่าง
ว่ามวยหนีใจไม่สู้ใจสู้แต่เขาคนละหลักการ
มันเขาใช่คนละการ
คนละหลักการใช่ครับ
ผมเหมือนกันนะจริงๆนะเนี่ยถามว่าผมถอยได้ไหมผมถอยได้แต่ถอยแล้วใครมาต่อยกับผมอะ
อืม <laughs> อ่า
อย่างเช่นผมสอง ยกตัวอย่างสองครั้งผมต่อยวิชาน้อยถอยต่อยกับพี่บอกผมถอย
อืม อืม
นะต่อยนรงน้อยถอย
อืม
แล้วผลสรุปเป็นไงขาดร้อยทุกคน
อืม
แต่ว่าไม่สนุก
อ่าไม่คุ้มค่า
ไม่สนุก
ไม่คุ้มค่า
ไม่คุ้มค่า
อืมอืม
คือว่าต่อยเดี๋ยวนี้ต้องต่อยมวยต่อยมวยต้องให้คุ้มค่า ถ้าผมไปไหนผมเจอคู่ไหนมันๆผมชอบคิดในใจ
อืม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 
ทุกคนเป็นอย่างนี้ต่อยแบบนี้ทุกคนก็ดีแล้ว เรามาดูอีกคู่หนึ่งมวยตู้นะอีกคู่มันหนีอย่างเดียว
เออแล้วไอ้ไอ้หนียังไม่เท่าไหร่ไอ้ยกห้าเนี่ย
ยกห้าหลอกกันเลย
มึงเดินกันไปเดินกันมาเดินกันไปเดินกันมา
มันน่าจะเป็นอย่างนี้นะน่าจะวงการน่าจะปรับ
เออ
จริงๆแล้วนี่นะมานะพูดตรงๆนะยกให้เดินกันไปเดินมาเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
จริงๆโทษนักมวยก็ไม่ได้ต้องพูดอิทธิพลของการพนัน
อืมใช่
ใช่อันนี้ก็ถูกอยู่
ที่ทำให้มวยยกให้เป็นแบบ
แพ้แพ้มา
เออ
เซียนมันก็ตะโกนด่าหัวหน้าก็ด่า
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะถามว่าแก้ยังไงแก้โดยการเรียกนักมวยมาตัดคะแนนก็ไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์
ไม่มี
มันต้องแก้โดยการที่ว่า
เชิญลงทั้งคู่
ตัว ตัวกรรมการเองเนี่ยนะตัดสินในหลักของความเป็นจริง เข้าใจความหมายไหม
อืม
ก็มันยังดูไม่ออกไอ้ตอนที่มันไม่เข้าเนี่ยมันยังสูสี
ไม่จะ ฟังเนี่ย ไม่จะดูไม่ออกดูออกเลยล่ะแต่ที่ไม่ให้เข้าเนี่ยเพราะค่ายสมมติสูสีปั๊บค่ายใหญ่ได้เปรียบ
อืม
ถือว่าค่ายใหญ่
หน้าหน้าเสือ
อืมอืม
ใช่ไหม
หน้าเสือหน้าเสือ
อืม
ใช่ไหม
อืมอืมอืม
ต้องดูตามมวยเนี่ยสี่ยกนี่นะ ยังไงก็ต้องดูออกว่าคนไหนตัวตัวชนะมันต้องเหลื่อมมาแล้วเหลื่อมมาเราเห็นกรรมการเห็นอยู่แล้ว
อืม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 
ใช่
มึงไม่เข้าเลยเราช่วยไม่ได้ตัวเหลื่อมต้องชนะไป
อ่า อ่า
นะแล้ว คนเขาลงมาสไตล์กรรมการต้องเรียกเขามาเดี๋ยวนี้มันมีวีดีโอเพย์แจงนี่ครับแจงเขารู้ว่าเนี่ยมวยคุณชนะตรงไหน
อืม อืม
ถ้าคุณกล้าแจงผมว่าวงการมวยจะดีขึ้น
ใช่
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่อย่างนั้นพอกรรมการลงเซียนมวยลงปุ๊บกรรมการก็อ๋อพอบีบกรรมการในสนามก็ไม่มาคุ้มครอง
อืมใช่
กรรมการ
ก็นายสนามไม่คุ้มครองกรรมการ
เป็นผมเป็นกรรมการผมก็ต้องตัดสินตามนั้นเพราะอะไรครับเพราะว่ากรรมการก็ไม่ใช่ซุปเปอร์แมนนะ บางทีกลับบ้านคนเดียวอาจจะหล่นหล่นบางคนหลายคนแล้วหล่นหล่นหน้ารถ
อืมใช่ หล่น
หล่นหน้าเวที
หล่นหล่นหน้าไปเนี่ย
มีแล้ว
แต่แต่แต่สมัยยุคเรานี่ยังดีอยู่อย่างที่ว่าลุมพินีเขาทหารทั้งหมด
ทานทั้งหมดใช่
แล้วเซียนมวยก็ไม่กล้ากับกรรมการแต่ถ้าราชราชดำเนินยังมี
แผลมี บางคนมีแผล
อืม
บางคนมีแผล
แต่ลุมิลุมินีไม่กล้า
ราชดำเนินมีนะกรรมการโดนต่อยเงี้ยวิเชียรนิลการโดนไอ้
เอ้ยดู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 
เกาหลีอ่ะอืม
อ่าแต่แต่ลุมินีลุมินี
นั่นก็ยังโดนต่อยแต่ของลุมพินีไม่มีเพราะ
สายสายทหาร
เขาใส่ทหารทหารเป็นคนปกครองเซียนมวยก็เลยไม่
อืม
ไม่นะแล้วลงมาแผลเก่ามีฮะ
กล้า มี
พอกลับมาลมแดดเลย
อ่ะวันนี้เราก็คุยกันพอหอมปากหอมคอแล้วนะครับสุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่ใหม่ด้วยนะครับ
ครับครับ
โอ้ที่ให้โอกาสช่องมอสทะเล
ครับ ครับ
มาคุยวันนี้ก็คงจะ
โอ้
คงจะหายอยากกันแล้วนะครับคนที่เป็นแฟนของฝนหลวง ที่ยังคิดถึงฝนหลวงวันนี้เรามาคุยกันแบบอืมพอเข้าใจหมดเลย ที่เบื่อก็ไม่มีสายมวยที่ไม่ได้เข้าวงการมวยอืมอืมอืมนั่นนั่นแหละอย่างที่บอกเอาครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับอ่ะพี่ไม้ครับ
ใช่ ครับสวัสดีครับ